เอาละในที่สุดร้านเราก็เปิดจนได้นะ
ตื่นเต้นจังเลยนะครับคุณกินจะมีลูกค้ามาเยอะหรือเปล่านะ
ร้านเราจะต้องร่วงเอ้ยรุ่งแน่นอนใช่ไหมอาเนียจางปองคุง
ใช่แล้วก่ะร้านคุณกินจะรุ่งเอ้ยรุ่งแน่นอนก่ะ
รุ่งเอ้ยรุ่งรุ่ง
แน่ใจนะว่าจะรุ่งเนี่ย
ทำเลดีที่สุดไปเลยใช่ปะได้อยู่ข้างร้านอาเนียจังด้วยพอคนมาดูดวงกับอาเนียแล้วก็ต้องร้องเพลงพอร้องเพลงก็น่าจะคอแห้งพอคอแห้งก็ต้องมาสั่งน้ำร้านเราเนี่ยแหละ
อาจริงจังลือนี่มันแสนรู้จริง
ๆนั่นคำชมเหรอเฮ้ยหัวจะปวดแต่เช้าเลย
อาเนียจะช่วยเรียกลูกค้าให้นะแต่ว่าต้องเลี้ยงถั่วอาเนียด้วยนะกะ
ถ้าลูกค้าเยอะจะจัดถั่วให้สักร้อยถุงเลย
เย้
อ่ะนั่นร้านดูดวงอาเนียจังนี่นะได้ข่าวว่าแม่นมากพวกเราไปดูกันเถอะ
จริงดิดูได้ทุกเรื่องเลยใช่ป่ะฉันอยากรู้ว่าคนอย่างฉันจะมีแฟนไหมอ่ะ
ฉันเองก็ถามเรื่องน้องสาวดีไหมนะ
ถามเรื่องชูครีมก็ได้สินะ
อาเนียจังพวกเราขอดูดวงหน่อยได้ไหม
ได้สิคะแต่ว่าทุกคนต้องร้องเพลงให้อาเนียฟังก่อนนะคะ
ได้เลยเดี๋ยวพวกเราขอคิดเพลงก่อนนะ
ต้องร้องด้วยเหรอเนี่ย
ลูกค้าร้านอาเนียจังมาแล้วนะครับ
เตรียมจดออเดอร์ได้เลยนะ
ๆนี่มันผู้แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมฮะน้อ
ใช่ที่ไหนกันเล่า
อาเนียคิดออกแล้วอาเนียอยากฟังเพลงเสียงนกกรงหัวจุกกะ
อ๋อเคยได้ยินอยู่เพลงเนี้ยเอว่าแต่มันร้องยังไงนะ
อะไรกวิกวิกสักอย่างใช่ไหมนะ
ร้องเลยร้องเลย
แล้วนั่นหลอดไปทำอะไรร้านคนอื่นเขาเนี่ย
เอาอย่างนี้นะทุกคนถ้าจำเนื้อไม่ไล่เดี๋ยวว่าจะร้องให้ฟังก่อนก็ไล่เนาะ
ดีเลยครับถ้างั้น
รบกวนด้วยนะครับ
ถ้างั้นก็อะแฮมอะแฮม
เสียงนกกรุงหัวจุกมันลิกจอกวิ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 กจอกจอกวิกกุกลีมีแกวด
แล้วนั่นคุณกินก็ไปร้องกับเขาด้วยเหรอ
เย่เย่เย่สุดยอดเลยค่ะ
เนี่ยร้องง่ายแค่นี้เองพวกนายก็ลองร้องดูสิ
ร้องเลยร้องเลย
เอาจริงดิ
ดีละถ้างั้นเรามาร้องพร้อมๆกันเถอะ
โอ้จะเอาจริงๆเหรอ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนเริ่มและทุกคนก็ตามมานะเอาเสียงนกร้องหัวจุกมันริกจอก
จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลิติเกวด
โอ้โหพร้อมเพรียงกันสุดๆไปเลยเนาะ
อีกอย่างวันเนี้ย
สุดยอดไปเลยค่ะอาเนียชอบมากเลยงั้นเดี๋ยวอาเนียจะดูดวงให้นะคะ
ถ้าคอแห้งกันแล้วก็ก็มาสั่งน้ำอร่อยๆข้างๆได้นะครับมีทุกอย่างเลย
นั่นก็ฝากร้านได้ด้วยอย่างนั้นเลยเหรอถ้างั้นแล้วก็ผมขอน้ำชูครีมปั่นแก้วหนึ่งครับ
ได้เลยครับคุณลูกค้าเดี๋ยวจัดให้ครับผม
น้ำชูครีมปั่นมันมีด้วยเหรอฟ้า
สุดยอดเลยได้ลูกค้าแล้วเนาะ
ถ้างั้นฉันไปรออยู่ที่ร้านข้างๆนะพวกนายดูดวงกันไปเลย
ถ้างั้นแล้วก็อาเนียจัง
รอสักครู่นะครับ
นี่เอาชูครีมมาปั่นจริงๆเหรอครับคุณกิน
เอ้าก็ชูครีมปั่นนี่นาจะให้เอาสาหร่ายมาปั่นเรื่องไงถามแปลก
ๆรีบๆทำเนาะเดี๋ยวแฮร์รี่พอตเตอร์รอนาน
ผมชื่อมัดนะครับไม่ใช่แฮร์รี่
อ้าวเหรอโอเคมักคุง
เสร็จแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยถูกใจไหมครับ
อือหือ อร่อยมากเลยล่ะครับ ชูครีมเนี่ย เอามาทำเป็นน้ำก็ยังอร่อยสุดๆไปเลยสินะ
<laughs> ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ
อร่อยเฉยเลย
อันเนี้ยจังได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ
อะคุณแม่ยอ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวอาเนียขอเก็บของก่อนนะคะ
นั่นคุณแม่เนี่ยจังนี่นา ตัวจริงสวยจังเลยนะ
สวยอย่างก็เป็นแฝดอ้วนเลยเนาะ
อะฮัมสวัสดีครับ คุณแม่น้องอาเนีย
อ้าวสวัสดีค่ะ เอ๊ะ นี่คุณกินจากกินทามะใช่ไหมคะ แล้วก็คุณชินปาจิ คุณคามูระด้วยนี่นา สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีเนาะ
เดินทางมาเหนื่อยๆดื่มน้ำสักหน่อยไหมครับผม พอดีพวกผมเปิดร้านน้ำอยู่ข้าง
ให้ต้องแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อ ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเป็นเลือดปั่น เอ้ย ลาเต้เย็นหวานน้อยแล้วกันนะคะ
ๆ ได้เลยครับผม ชิปจินายจัดการให้หน่อยลาเต้เย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง
ได้เลยครับ
อันเนี้ยจังเอาน้ำอะไรไหมคะ
อาเนียอยากกินน้ำถั่วปั่นน่ะ มีไหมคะ
ถั่วปั่นเหรอ มีสิ เดี๋ยวจัดถั่วปั่นให้แบบจุกๆเลยนะ
ถั่วปั่นเนี่ยนะ
ว่าแต่คุณสุนัขตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ใหญ่กว่าบอนคูอีกนะคะ
ใช่แล้วล่ะเนาะซาดาฮารุน่าจะใหญ่ที่สุดในเมืองนี้แล้วล่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะ ดูท่าทางเป็นมิตรด้วย ขอจับได้ไหมคะ
เย้ยอย่าชนะครับ เดี๋ยวเจ้าสระฮารุจะงับหัวเอา
ว้าว น่ารักจังเลยนะคะเนี่ย แสนรู้ซะด้วย
อ้าว
แบบนี้บอลก็มีเพื่อนแล้วสินะ สนิทกันไว้นะคะ
นี่ครับ ลาเต้หวานน้อยกับน้ำถั่วปั่น
อุ๊ย ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะค่าน้ำ
ถั่วปั่นอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
สรุปวันนี้ทั้งวันขายน้ำได้สามแก้วเองเหรอเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยร้านเรา
เสียงนกกรงหัวจุกมันริกจกควิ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 กจกควิกกุริติแกวด
อุ๊ย เพลงอะไรคะเนี่ย ฟังดูแปลกๆนะคะ
เพลงนี้ดังมากเลยนะคะ แม่ยอเองก็ร้องด้วยสิคะ
เอ๋ จะดีเหรอคะเนี่ย
ดีค่ะ
งั้นก็ เสียงนกลุงหัวจุงมันริก จอกกุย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 จอกจอกกุยกุลิติแกวด
อีกอย่างวันเนี้ยกุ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 ยกันทั้งคลิปเลยหัวจะปวด
เอาละถ้างั้นเราเองก็ปิดคลิปไว้แค่นี้ดีกว่าเนอะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
เดี๋ยวนะ จบคลิปกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
ทำไมอะจบง่ายดีออก งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ช่อง โอเว่อร์VOICE ด้วยนะครับทุกคน